สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะเราก็จะ มาเรียนเรื่องเกี่ยวกับการดูแลบริเวณบ้านเหมือนเดิมนะคะลูกนะ คุณลักษณะนะคะ พื้นฐานของบ้านที่ดีนะคะก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ1มีความสวยงามเรียบร้อยนะคะ2นะคะมีความมั่นคงแข็งแรงนะคะข้อที่3ให้ประโยชน์ใช้สอยได้ดีนะคะ สุดท้ายก็คือนะคะบำรุงรักษาได้ง่ายนะคะ เรามาดูเรื่องการจัดและตกแต่ง สวนนะคะลูกนะและการดูแลรักษาสวนนะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้วันนี้นะคะ1อธิบายความสำคัญของการจัดตกแต่งสวนได้นะคะ ข้อที่2นะคะอธิบายหลักการดูแลรักษาสวนได้นะคะข้อที่3อภิปรายหลักการจัดตกแต่งสวนได้นะคะ ข้อที่4ก็คือวิเคราะห์วิธีการดูแลรักษาสวนได้ข้อที่5นักเรียนมีทักษะแสวงหาความรู้นะคะข้อที่6นักเรียนมีทักษะการทำงานร่วมกันนะคะข้อที่7ใฝ่เรียนใฝ่รู้และมีความมุ่งมั่นในการทำงานนะคะ ก่อนที่จะเข้าในเนื้อหานะคะเด็กๆครูหญิงมีคำถามนะคะให้เด็กๆเปรียบเทียบความแตกต่างของบ้านสองหลังนี้นะคะโดยพิมพ์คำตอบมาในกล่องแชทเหมือนเดิมนะคะลูกนะเปรียบเทียบความแตกต่างของบ้านสองหลังนี้ เด็กๆดูว่านะคะ เด็กๆดูว่าบ้านสองหลังนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรนะคะให้ตอบมานะคะเดี๋ยวครูหญิงจะเพิ่มให้คนละ5คะแนนเดี๋ยวให้เวลา
ทางไหนเหรอคะ
สักประมาณ เรามาดูนะคะความหมายของสวนนะคะสวนคือสถานที่ปลูกพันไม้ที่มีหลากหลายชนิดนะคะ ถือเป็นส่วนหนึ่งของบ้านซึ่งอาจจะอยู่หน้าบ้านข้างบ้านหลังบ้านหรือระเบียงบ้านก็ได้นะคะการจัดสวนให้สวยงามทำให้ผู้อาศัยมีสุขภาพจิตที่ดีนะคะช่วยผ่อนคลายและลดความเครียดได้นะคะ ความสำคัญของการดูแลรักษาสวนนะคะบ้านที่มีสวนผู้อยู่อาศัยต้องรู้จักดูแลรักษาและตกแต่งสวนให้เป็นประจำนะคะเพื่อให้สวนคงความสวยงามสดชื่นอยู่เสมอนะคะลูกช่วยลดความเครียดของผู้ ที่อยู่อาศัยนะคะลดฝุ่นละอองที่มีอยู่ในบรรยากาศแต่หากไม่ดูแลความ สะอาดหรือว่าดูแลสวนสวนอาจจะกลายเป็น ที่อยู่อาศัยของสัตว์ที่มีพิษต่างๆได้นะคะ รูปแบบของการจัดสวนมีอยู่3รูปแบบด้วยกันนะคะลูกคือ1สวนประดิษฐ์2สวนธรรมชาตินะคะ3สวนแบบสมัยใหม่นะคะ การดูแลรักษาสวนนะคะ การดูแลรักษาสวนนะคะ ก็จะมีดังต่อไปนี้นะคะ 1. เลือกพันธุ์ไม้ที่เหมาะสมตามธรรมชาติ เช่น พันไม้ในร่ม พันไม้แดดนะคะ พันไม้เลื้อย พันไม้น้ำนะคะ หรือจะเป็นพันไม้ขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะสภาพแวดล้อมที่เราจะจัดสวนนะคะลูก ข้อที่2เลือกเครื่องมือให้พร้อมและเหมาะสม นะคะ และเหมาะสมตามความ เลือกเครื่องมือให้เหมาะสม ตามงานที่เราจะใช้นะคะ แล้วก็ข้อที่3นะคะลูกข้อที่3จะเป็นการ ตัดแต่งกิ่งนะคะ ข้อที่3นะคะจะเป็นการตัดแต่งกิ่งไม้พุ่มหรือไม้ยืนต้นให้เป็นระเบียบนะคะลูกนะ ข้อที่4เล็มหญ้านะคะหรือว่าตัดเล็มหญ้านะคะโดยใช้อุปกรณ์ที่เหมาะสมเช่นกรรไกรตัดหญ้าเครื่องเล็มหญ้าหรือรถตัดหญ้านะคะรดน้ำต้นไม้อย่างสม่ำเสมอนะคะพรวนดินใส่ปุ๋ยนะคะ พรวนดินใส่ปุ๋ยเพื่อบำรุงดินให้มีแร่ธาตุที่พอเพียงนะคะ แล้วก็ข้อ7คือควบคุมโรคนะคะ ควบคุมโรคโดยวิธีธรรมชาตินะคะโรคถ้าเกิดใช้สารเคมีนะคะก็จะส่งผลให้ ต่อ สุขภาพของผู้อยู่อาศัยนะคะข้อที่8ป้องกันสัตว์เลี้ยงที่จะเข้ามาทำลายสวนได้แก่นะคะสุนัขแมวที่อาศัยอยู่บ้านอาจจะตะกุยขุดหลุมวิ่งชนกระถางให้สวน เสียหายได้นะคะข้อที่9มีตารางการทำงาน อันนี้จะเป็นรูปสวนหย่อมนะคะรูปสวนหย่อมในโรงเรียนที่ครูหญิงเก็บรูปมาฝากในโรงเรียนต่างๆนะคะเขาก็จะมีตึกแล้วก็พื้นที่สีเขียวนะคะ
คุณครูคะไอภาพที่หนึ่งหนูก็เจอเหมือนกันค่ะ ที่ศาลากลางของหลวงปู่อะค่ะ ที่
ใช่ค่ะที่ตรงที่ หน้าฐานพระของโรงเรียนเรานะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ จะมีสวนหย่อมของโรงเรียนอื่นๆมีลานกลางแจ้งด้วยนะคะ
ธรรมชาติคงจะทำให้โลกใบนี้สวยงาม
ค่ะ
เพราะมนุษย์สร้างขึ้นเยอะ
ทีนี้เราจะไป นะคะเราจะไปดูสวนหย่อมนะคะลูกนะ
ว้าสวยจังเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ปิดไมค์ด้วยนะคะ
ค่ะหนูจะส่งไปทางแชทแล้ว
ในขณะนี้